สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในการทำ gallery รูปภาพกันนะคะ เราสามารถเอารูปภาพที่เราถ่ายรูปเก็บไว้มาทำเป็น gallery อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือรูปที่เราเซฟจากในอินเทอร์เน็ต เราก็เอามาใส่เป็น gallery เป็นตารางแบบนี้ได้ ซึ่งมีรูปแบบการแสดงรูปภาพหลากหลายรูปแบบด้วยกันให้เราเลือกใช้ ไปดูวิธีการทำพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปเอารูปจากในเครื่องของเราใส่ไปในเว็บไซต์ wix ของเราก่อน โดยนักเรียนมาที่กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็กดคำว่ารูปภาพ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลดรูปภาพของฉัน เราจะมาที่หน้าต่างตรงนี้ เราควรสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บรูปภาพก่อนนะคะ วิธีการสร้างโฟลเดอร์ก็กดที่สร้างโฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ไปอย่างเช่น JD ศรีสุริโยไทย จากนั้นนักเรียนกด Enter เราจะได้โฟลเดอร์เปล่าขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วทำการอัปโหลดรูปภาพที่อยู่ในเครื่องของเรา ใส่ไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ โดยการกดปุ่ม Upload Media อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะคะแล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรา เอามาสัก 5 รูปก็แล้วกันนะ กดปุ่ม Open นักเรียนคงจำวิธีการเลือกไฟล์รูปภาพทีละหลาย ๆ ไฟล์ที่อยู่ติดกันได้นะคะ โดยการคลิกที่ไฟล์แรก กดปุ่ม Shift ค้างไว้ คลิกที่ไฟล์สุดท้าย มันจะทำการอัปโหลด รูปให้เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กากบาทปิดไป รูปของเราได้อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างแล้วเมื่อกี้นี้ครูออกมากดให้นักเรียนดูอีกหนึ่งรอบนะคะ วางเที่ยววัด เมื่อกี้ครูสร้างโฟลเดอร์ชื่อ JD ศรีสุริโยไทย ครูใส่รูปไว้ประมาณนี้นะคะ กากบาทปิดออกไป เราจะไปเรียกใช้ให้มันเป็น gallery โดยการไปกดปุ่ม gallery ตรงนี้จะมีรูปแบบการแสดงรูปภาพหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้นะ จะมีแบบเป็นแบบ grid แบบ slider แบบภาพเพิ่มเติม นักเรียนชอบแบบไหนก็เลือกตามใจชอบเลยนะคะครูเอาแบบไหนดี แบบซ้อน แบบเรียงภาพ แบบย่อขยาย แบบ grid ครูชอบ grid แนวตั้งแบบนี้นะ ครูก็เลือกอันนี้ จากนั้นจะยังเห็นว่ามันยังเป็นรูปภาพของในเว็บไซต์ wix.com ที่เขาเตรียมไว้ให้ มันยังไม่เป็นรูปของเราที่เราต้องการนะคะ เราก็มากดปุ่มตรงนี้ค่ะ กดคำว่าเปลี่ยนรูปภาพนะคะ แล้วก็จะกดลงไปจะเห็นว่ามีเครื่องหมายถังขยะ กดลบให้หมดเลย เราไม่เอาของเขานะคะ เราไม่เอาของเขา เราจะเอาให้เป็นของเรา กดลบออกให้หมดก่อน จากนั้นกดปุ่มคำว่าเพิ่มรูปภาพ เราก็จะไปเพิ่มรูปภาพของเราที่เราสร้างไว้ในโฟลเดอร์เมื่อกี้นี้ คืออยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ JD ศรีสุริโยไทย เราอยากได้รูปไหนบ้าง ครูเอาหมดเลยนะคะ ก็คลิกไฟล์แรก กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วคลิกไฟล์สุดท้าย แล้วก็กดปุ่มเพิ่มไปยัง gallery นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จ รูปก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ ทีนี้บางทีเรามีรูปเยอะ เราอยากแสดงทีเดียวหลายๆรูป เราทำยังไง ตรงนี้สามารถสั่งให้แสดงแนวตั้ง ทีเดียว 8 รูปเลยก็ได้ หรือทีแสดงแค่ 2 รูป 7 บรรทัด ความระยะห่างระหว่างพิกเซลแบบนี้ก็ได้นะคะลองเลือกดู เราก็จะเห็นรูป สามารถย่อขยายขนาดรูปภาพได้นะคะ ว่าเราอยากจะย่อขยายขนาดแสดงรูปภาพขนาดไหนนะคะ นี่ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ ทีนี้เราได้รูปแล้ว บางคนอยากจะเพิ่มรูปเข้าไปใน gallery ตรงนี้อีก เราอยากจะทำยังไง ก็ไปตรงคำว่าเปลี่ยนรูปภาพนะคะ เพิ่มรูป เนื่องจากว่ารูปตรงนี้ที่เราใส่ไว้ใน gallery ในโฟลเดอร์ของเราเมื่อกี้เนี่ยมีนิดเดียว และอาจจะเอามาจากโฟลเดอร์อื่นก็ได้นะคะ และอาจจะเอามาจากโฟลเดอร์อื่นก็ได้ เราก็ไปที่โฟลเดอร์อื่นได้เลย แล้วก็คลิกเลือกรูปที่เราต้องการเพิ่มไปใน gallery ของเราเมื่อกี้ได้นะคะ เห็นไหมมันก็จะใส่รูปนั้นก็จะเพิ่มเข้ามาในนี้ แล้วก็ตรงนี้รูปแต่ละรูปนักเรียนยังสามารถที่จะตั้งชื่อไฟล์รูปภาพได้ด้วยนะคะ โดยการตั้งตรงนี้ค่ะ ลบของเก่าทิ้งแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ที่เราต้องการลงไปได้เลย อย่างนี้วัดเจ้าพามนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มเสร็จ รูปก็จะเข้ามาตรงนี้ เห็นว่ารูปมีเพิ่มเข้ามาในนี้ อยากให้รูปมันแสดงกี่ เดิมครูสร้างไว้ให้แสดงแถวละ 2 รูปใช่ไหมคะ ครูอาจจะให้เป็นสักแถวละ 5 รูปนะคะ ตั้งไว้สูงๆเลยก็ได้ 5 รูป เป็นอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ นี่คือขั้นตอนการเอารูปภาพใส่ไปให้เป็น gallery อยู่ในเว็บไซต์ของเรา ซึ่งมีวิธีการทำดังนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่มบันทึกนะคะ แล้วก็ลองดูเว็บไซต์ของเราซิว่าหน้าตาเว็บไซต์ของเราเป็นอย่างไร กดดูเลยนะคะ ตรงเผยแพร่นะคะ กดดูเว็บไซต์ เราก็จะเห็นเว็บไซต์ของเราที่เราทำไว้เมื่อกี้นี้ อยู่ตรงจุดที่โบราณสถานเจดีย์ศรีสุริโยไทย ก็จะขึ้นเว็บไซต์ที่เราทำ gallery ของรูปภาพของเราไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ขั้นตอนวิธีการนำ gallery รูปภาพก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ